หมั่นสะท้อนและทบทวนตัวเองอยู่บ่อยๆ ผ่านการระบายสีสมุดภาพมันดาลาหรือผ่านการใช้ชีวิตก็ได้นะคะ วันนี้ครูผึ้งตื่นเต้นค่ะ เนื่องจากว่าได้ระบายสีได้สี marker มาใหม่ค่ะ แล้วได้ระบายสีภาพมันดาลานี้ภาพจากใน worksheet นะคะ ถ้าใครสนใจ แล้วก็กลับด้านหลังค่ะ เห็นไหม มันเหมือนเงาสะท้อน แต่ภาพมันออกมามันไม่มีขอบ ไม่มีรายละเอียดเป็นแต่สี แต่มันกลับสวยงามค่ะ นี่คือภาพด้านหน้าที่เราเห็นรายละเอียดชัดเจน บางครั้งเราไม่อยากให้มันซึม เรารู้สึกว่ามันคือความผิดพลาด มันคือความเลอะเทอะ มันคืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเรากลับมามองมันใหม่แล้วลองสะท้อน มันก็มีความสวยงามในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น และทุกๆสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราก็เหมือนกันค่ะ มันล้วนแล้วแต่มีความสวยงาม เพียงแต่เราได้ลงไปเรียนรู้อะไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นต่างหาก นี่แหละค่ะ คือศิลปะสะท้อนตัวตนค่ะ